สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เอาเด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวมาให้ลุ้น มาให้ชมมาแบ่งปันกันอีกนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามา ประมาณ เก้า งวดนะครับที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้นะครับ ครับสามตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็จะมาให้ชมมาให้เป็นแนวทางหรือว่ามาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะครับ สูตรไหนข้าวผมก็จะเอามาให้ลุ้นมาให้ชมมาแบ่งปันกันต่อนะครับ สูตรนี้ได้สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เริ่มต้นเลยครับงวดแรกนะครับที่เขาเดินหน้าเข้ามานะครับ ตามสูตรก็ได้แค่สามตัวนะครับ ท่านผู้ชม งวดแรกก็ได้สอง สี่ ห้าผลก็ออกอยู่ที่ห้า เก้านะครับ ก็ถือว่าเข้าหรือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับนะครับ แล้วถัดมานะครับถัดมาก็ได้ศูนย์ สอง สามผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ แล้วก็ถัดมาได้ศูนย์ สอง สาม ผลลัพธ์สองตัวงวดนี้ก็ออกอยู่ที่สาม สองนะครับ เลขสามกับเลขสองก็ มาเข้าสองตัวล่างรัฐบาลนะครับก็ผ่านเป็นงวดที่สามนะครับ แล้วถัดมาครับถัดมาได้แปดศูนย์หนึ่งนะครับผลลัพธ์สองตัวงวดนี้ก็ออกอยู่ที่สามแปดนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับเป็นงวดที่สี่นะครับเลขแปดก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับ แล้วถัดมาครับถัดมาก็ได้สาม ห้า หกนะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่หก หนึ่งนะครับเลขหกก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ได้แปดศูนย์หนึ่งนะครับผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ สอง หนึ่งใช่ไหมครับเลขหนึ่งก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่ หกนะครับ แล้วก็ถัดมานี้นะครับถัดมานี้ก็ได้สอง สี่ ห้านะครับผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ ห้า หนึ่งนะครับห้า หนึ่งเลขห้าก็มาติดอยู่ที่หลักสิบภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้ตามสูตรก็ได้ศูนย์ สอง สามนะครับ ผลลัพธ์สองตัวงวดนี้ออกอยู่ที่สอง สามนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่แปดนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ งวดนี้มาสองตัวเลยนะครับตามสูตรก็ได้ศูนย์ สอง สามนะครับ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่สอง สามนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ แปดนะครับ แล้วก็ถัดมา ที่ผ่านมานี้นะครับงวดที่ออกที่ผ่านมานี้ก็ได้สาม ห้า หกนะครับผลลัพธ์สองตัว ล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่ห้า หนึ่งนะครับ เลขห้าก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่เก้านะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มามาลุ้นนะครับว่าสูตรนี้ จะเดินหน้าเข้าต่ออีกหรือเปล่านะครับเป็นงวดที่สิบนะครับจะเดินหน้าเข้าต่ออีกหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ เก้างวดนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ งวดที่สิบนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ งวดที่สิบนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้แค่สามตัวนะครับท่านผู้ชม พี่น้องนะครับ ก็ได้แค่สามตัวนะครับมาหนึ่งตัว ของสองตัวล่างรัฐบาลนะครับนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับสูตรนี้นะครับ มามาลุ้นกันครับว่าผมใช้ตำแหน่งคิดคำนวณให้นะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ ผมจะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ สามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือสี่หนึ่งแปดนะครับ สี่ หนึ่งแล้วก็แปดนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับท่านผู้ชม บวกกันละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยเก้านะครับ วันนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ มามาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้านะครับ ห้าบวกแปดก็ได้สิบสาม ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขสามนะครับสามบวกเก้าก็ได้สิบสองนะครับก็ใช้หลักหน่วยมานะครับก็คือเลขสองนะครับ สองบวกกันสองแต้มนะครับสองบวกก็ได้สี่นะครับ สอง สองก็ได้สี่นะครับ นี่ก็บวกกันหนึ่งแต้มนะครับก็ได้ห้านะครับสี่บวกหนึ่งก็ได้ห้านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ได้เด่นสอง สี่ ห้านะครับท่านผู้ชมผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับว่าจะ เดินหน้าเป็นงวดที่สิบหรือเปล่านะครับสูตรนี้นะครับ ได้สอง สี่ ห้านะครับ ครับ ครับ ได้เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบนะครับ ว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้นะครับเด่นล่างนะครับ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ ได้เด่นก็สอง สี่ ห้านะครับงวดนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนได้กดแชร์ให้เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็นก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้แชร์ออกไปนะครับ ท่านผู้ชมที่ ได้เข้ามาติดตามก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับก็จะไม่พลาดนะครับชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ